ทุกคนค่ะล่าสุดนี้นะคะทางลูกสาวนะคะหรือว่าทางน้องอ่าน้องไมค์วรัญญาเนาะลูกสาวของทางคุณแม่แพรวพราวแสงทองในวงแพรวพราวแสงทองเนี่ยค่ะเจอดราม่าอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะจนกระทั่งทางคุณแม่แพรวพราวเนี่ยออกมาให้กำลังใจนะคะคุณผู้ชมค่ะโดยที่มีท่านหนึ่งเนาะออกมาโพสต์นะคะบอกว่าพอมีแสงก็มีตัวตนพอมีตัวตนก็มีคนคอยจับผิดพอมีคนคอยจับผิดหายใจเข้าก็ว่าผิดทำอะไรก็ไม่เข้าตาค่ะไม่ถูกตาเลยสักอย่างปีนี้เนี่ยหนูออร่ามากเก่งมากๆหน้าเวทีหนูก็เอาอยู่ชื่นชมนะคะ พอลงเวทีหนูก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ทำมาหากินเลี้ยงดูครอบครัวไม่เอาเปรียบใครค่ะ คนเรานะคะอย่ามองหรือตัดสินกันแค่ภายนอกเพราะคนที่คุณคิดว่าไม่เข้าตาเขารักและให้เกียรติแพรวซันมากๆก็จะมีแค่กลุ่มหนึ่งแหละที่อคติกับน้องไม่รักก็อย่าทำร้ายน้องด้วยคำพูดยูซื้อใดก็จากกราบนี้นะคะก็เป็นโพสต์นะคะที่ออกมาโพสต์ให้ทุกคนรู้ว่าเนี่ยน้องไม้เนี่ยเจอดราม่ามาแบบนี้นะคะแล้วก็ประมาณว่าเนี่ยพอมีแสงก็อะไรบ้างละวิ่งเข้ามาหาไม่ว่าจะเป็นดราม่าเนาะแล้วก็เรื่องราวต่างๆในวงอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าน้องไม้เนี่ยเป็นตัวเอกของวงแพรวพราวแสงทองเลยก็ว่าได้นะคะแล้วน้องเนี่ยก็มีผลงานกับทางคุณแม่แพรวพราวแสงทองด้วยนะคะซึ่งปีนี้น่ะน้องทำผลงานออกมาได้อย่างดีแล้วก็มีคุณภาพมากๆนะคะต่ออ่าอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้แบบคนดูแบบชื่นชมได้อย่างเยอะเลยนะคะเพราะว่าน้องเอาคนดูอยู่มากๆแล้วพัฒนาการของน้องก็คือดีผลงานน้องก็คือเด่นเลยนะคะงานนี้คุณแม่แพรวพราวเนี่ยเห็นไม่ได้ค่ะบอกว่าเอามีคนคิดแบบนี้ด้วยหรอเมื่อยน้อยอย่าไปดราม่าน้องมันเลยอคติล้วนๆสู่เด้อลูกนี่ก็มาให้กำลังใจลูกสาวนะคะพี่น้องค่ะทางน้องไมค์ก็ไม่ได้อะไรมากเลยค่ะเพราะว่าปกติเนี่ยการเป็นศิลปินนะเรื่องดราม่านี่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะแค่เราทำดีแล้วก็พอเนาะแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปนะคะผลงานของเรานะคะเราก็ทำให้มันดีที่สุดโฟกัสที่ผลงานแล้วก็หน้าที่ของเราก็พอนะคะ ซึ่งก็มีชาวเน็ตแฟนคลับเนี่ยเขาก็มาให้กำลังใจกันเยอะมากๆเนาะแล้วก็มีคนเนี่ยบอกว่าน้องไมค์เนี่ยเก่งแล้วก็นิสัยดีให้กำลังใจน้องนะคะปล่อยผ่านไปเถอะค่ะพวกไม่รู้ก็ไม่รู้จริงสู้ๆนะน้องไมค์อ่าน้องไมค์ก็น่ารักนะคะอย่าอคติกับน้องเลยให้แพรวพราวและซันแล้วก็อ่า พี่น้องเนี่ยทำงานอ่าร่วมกันอย่างอย่างมีความสุขเนาะอ่ะขนาด เจอนางครั้งแรกบ่ได้รู้จักกันน้องก็ยังให้เกียรติทั้งสองคนทีมงานแพรวพราวแสงทองน่ารักทุกคนค่ะเป็นกำลังใจนะคะ เอฟ ซี น้องไมค์เนาะหลังจากนั้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็จะมีทางแม่แพรวพราวเนี่ยออกมาโพสต์ให้กำลังใจทางน้องไมค์วรัญญานะคะคุณผู้ชมค่ะโดยที่บอกว่าใครจะว่าอะไรก็ตามแต่แม่รู้จักหนูว่าหนูเป็นคนแบบไหน อย่าเอาเพียงอคติตัวเองมาตัดสินคนอื่นเลยค่ะเด็กทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวทำหน้าที่ตัวเองไม่เคยบกพร่องน้องน่ารักนะคะไม่เคยสร้างปัญหาให้องค์กรเขาอยู่มอมอแม่แม่กะยาหาเรื่องกันเถาะเสาสาเด้อความคิดลบๆกราบหลักนะจ๊ะพี่น้องคะ สู้ๆเนาะลูกก็ต้องไปใส่ใจตั้งใจทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดกับขออันนี้ก็เป็นโพสต์ของทางคุณแม่แพรวพราวเนาะที่โพสต์ให้กำลังใจทางน้องไม้นะคะซึ่งปีนี้น้องไม้ถือถือว่ามาเหนือแล้วก็มีผลงานที่เด่นมากๆเลยนะคะตั้งแต่ทำซิงเกิลกับทางคุณแม่แพรวพราวแล้วเนาะซึ่งตอนแรกเนี่ยเป็นน้องเพลงพิมรดา ที่จะได้ร้องผลงานเพลงนี้คู่กับทางแพรวพราวแสงทองนะคะแต่ว่าน้องเพลงเนี่ยไม่ได้เดินทางไปต่อกับวงนะคะก็เลยกลายเป็นน้องไมค์เนี่ยค่ะที่จะร้องเพลงนี้กับทางคุณแม่แพรวพราวแทนนะคะแล้วปีนี้น้องไมค์ถือว่าเด่นมากๆเลยนะคะทั้งแบบ เรื่องร้องเรื่องแสดงอย่างเงี้ยค่ะน้องไมค์ก็คือเก่งมากๆเลยนะคะแล้วก็เอาทุกคนอยู่เนาะคือทุกสายตาเนี่ยก็ยังจ้องมองแล้วก็สามารถเอาทุกคนแบบอยู่ได้นะคะบนเวทีคือสนุกสนานกันเยอะมากๆนะคะแล้วก็ผลงานเพลงบขสรอพี่เนาะที่เพิ่งปล่อยออกไปนะคะเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้วเลยค่ะก็ถือว่ากระแสตอบรับดีเหมือนกันนะคะแต่ถามว่ามีดราม่าไหมมันก็มีเหมือนเดิมเลยค่ะคุณผู้ชมคะในเรื่องแบบดราม่าเนี่ยเจ้าแม่ดราม่านี่เป็นเรื่องปกติเลยเนาะของทางวงแพรวพราวแสงทองแต่ก็อย่างว่าเลยค่ะทางคุณแม่เขาก็ไม่ได้โฟกัสอะไรมากมายนะคะทางคุณแม่แพรวพราวเขาไม่ได้แบบใส่ใจมากนะคะก็ปล่อยผ่านไปเนาะอย่างเช่นดราม่าที่มันเกิดขึ้นกับทางน้องไมค์เหมือนกันนะคะเขาก็ออกมาโพสต์ให้กำลังใจสอนน้องนะคะว่าเออมันต้องเจอแบบนั้นแบบนี้อย่าไปคิดมากตั้งใจทำงานทำมาหากินทำหน้าที่ของเราให้ดีก็พอนะคะคนเรามันจะอคติมันก็อคติอยู่วันยังค่ำซึ่งทางคุณแม่แพรวพราวเนี่ยเขาก็เจอมาตลอดก็ไม่แปลกใจที่เขาเนี่ยจะออกมาสอนทางน้องไมค์ได้นะคะเขาเจอมาตลอดน่าจะ สองสาม ปีแล้วนะคะเรื่องดราม่าเนี่ยมันก็ไม่จบสักทีนะคะเขารู้แล้วนะคะว่าเออมันต้องทำตัวยังไงอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมคะนี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางน้องไมค์วรัญญาด้วยกันแล้วกันนะคะถือว่าน้องทำตัวดีแล้วแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองดีแล้วนะคะซึ่งทางคุณซันวงศ์ธรเนี่ยเขาก็คอมเมนต์ความคิดเห็นเหมือนกันนะคะโดยที่บอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนโกโก้ใครก็เอ็นดูน้องมีความพยายามยังไงน้องก็คือลูกของแม่แพรวและน้องอีกคนนึงใครคิดยังไงก็ ปล่อยไปใช้ชีวิตของเรามีความสุขก็พออ่ะประมาณนี้นะคะที่ทางคุณซันวงศ์ธรมาคอมเมนต์เนาะ แล้วก็มีทางแฟนคลับเนี่ยมาคอมเมนต์กันเยอะมากๆนะคะบอกว่าเออน้องไมค์เนี่ยก็นิสัยดีนะชอบน้องมากๆเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ไม่มีบารมีก็ไม่เกิดค่ะคนดีพระคุ้มครองน้องใหม่สู้ๆอย่าไปใส่ใจนะคะหมาขี้เรื้อนมันเห่านะลูกเราดีกว่าเขาเขาถึงเห่าเราจ้าเออก็มีแฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะก็อย่างว่าเลยเนาะคนมันจะดังก็ต้องมีดราม่าเข้ามาบ้างเลยค่ะเป็นเรื่องปกตินะคะก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีก็พอนะคะซึ่งตอนนี้นะคะคิวงานของแพรวพราวแสงทองก็ถือว่าปังพอสมควรนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปอัปเดตคิวงานของทางแพรวพราวแสงทองก่อนแล้วกันเนาะ ล่าสุดนะคะในวันที่ สิบหก ที่ผ่านมานะคะก็คือมีการเดินทางนะคะไปร่วมแข่งขันฟุตบอลนะคะอยู่กับคณะเกรียงไกรอีสานศิลป์นั่นเองค่ะแล้วก็มีทีมงานอื่นๆนะคะเรียกได้ว่าสนุกมากมายเลยทีเดียวนะคะในวันนั้นแหละค่ะก็กลายเป็นประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้นะคะนั่นแหละก็เราก็คิดว่าเออ มันเป็นเรื่องปกติของศิลปินดารานะคะที่มันต้องเจอดราม่าอยู่แล้วนะคะแต่ทางแม่แพรวเขาไม่เคยทิ้งลูกน้องอยู่แล้วค่ะเมื่อเจอดราม่าเขาก็ต้องพร้อมที่จะรับมือช่วยเหลือเสมอนะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตคิวงานของทางวงแพรวพราวแสงทองกันต่อดีกว่านะคะในวันที่ สิบแปด สิบเก้า เนี่ย วันที่สิบแปดเนี่ยซ้อมกลุ่มปิดน้องนาริตะเนาะเป็นวันเกิดของน้องในวันที่สิบเก้านะคะวันที่สิบเก้าก็ happy birthday น้องนาริตะนั่นเองค่ะแล้วก็มีวันที่ยี่สิบสามนะคะอีกครั้งหนึ่งที่โรงเรียนโคกตูมนะคะลพบุรีนะคะคุณผู้ชมค่ะ ยี่สิบสี่เนี่ยอยู่ที่ปทุมธานีนะคะยี่สิบห้าอยู่บ้านหนองยางนะคะจังหวัดมหาสารคามเนาะแล้วก็อีกทีก็ยี่สิบเจ็ดนะคะงานงิ้วตลาดนะคะจังหวัดฉะเชิงเทราเนาะวันที่สามสิบเอ็ดก็รอยืนยันสถานที่ค่ะเป็นงานคู่อีกแล้วเป็นงาน เอส พี แล้วก็งาน พี ยู นะคะน้องยูกิเนาะคู่กันสองคู่นะคะในวันที่สามสิบเอ็ดเดือนนี้นั่นเองรอยืนยันสถานที่อันนี้ก็ถือว่าคิวงานปังมากๆเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมไป happy birthday น้องนาริตาด้วยเนาะสิบเก้าตุลาคมนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะฉลองกันอยู่บ้านนั่นเองตอนแรกก็มีการถกเถียงกันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าน้องนาริตาเนี่ยก็อยากไปเกาหลีเนาะแต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างถ้าคุณแม่ต้องทำงานนะคะก็เลยแบบ เป่าเค้กอยู่บ้านดีกว่าเนี่ยค่ะคุณป้าก็อยากให้อยู่บ้านเนาะกลายเป็นว่าก็ฉลองวันเกิดอยู่ที่บ้านนั่นเองนะคะอันนี้ก็คิวงานคร่าวๆของทางคุณแม่แพรวพราวแสงทองในเดือนนี้นะคะคุณผู้ชมยังไงก็ฝากให้กำลังใจทีมงานแพรวพราวแสงทองกันทุกคนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องไม้เนาะทางคุณแม่แพรวพราวค่ะรวมถึงศิลปินอื่นๆด้วยแล้วกันนะคะส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบกันเลยนะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ